สนับสนุนโดย โลกสวยสดใส ขับขี่ปลอดภัย ดื่มเปปทีนทุกวัน เลิกบุหรี่โทรควิตไลน์ 1600
สวัสดีค่ะได้เวลาลุยข่าวร้อนลำดับข่าวสำคัญให้คุณไม่ตกประเด็นก่อนนอนกันแล้วนะคะคืนวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสถานการณ์ความรุนแรงในกรุงไคโรของอียิปต์ที่ความไม่สงบค่อยๆทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่เกิดเหตุรัฐประหารเมื่อ3 กรกฎาคมเป็นต้นมาล่าสุดค่ะรักษาการประธานาธิบดีอัตลีมันซูได้ประกาศภาวะฉุกเฉินใน14 จังหวัดจากทั้งหมด27 จังหวัดของอียิปต์เป็นเวลา1 เดือน โดยประกาศนี้ออกมาตั้งแต่ 5 โมงเย็นวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะหลังเกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดมอร์ซีซึ่งถูกทหารโค่นอำนาจไปเมื่อทางการพยายามยึดพื้นที่คืนจากกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ถูกตอบโต้อย่างหนัก มันซูบอกว่าเหตุผลของการประกาศภาวะฉุกเฉินก็เนื่องมาจากความมั่นคงและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองกำลังเจอกับภยันตรายจากการจงใจล้มล้างรัฐบาลเขายังขอให้กองทัพสนับสนุนตำรวจในการรักษาความเรียบร้อยและปกป้องชีวิตประชาชนด้วย การประกาศภาวะฉุกเฉินนี้มีขึ้นหลังอียิปต์เข้าเคลียร์พื้นที่ชุมนุมใหญ่3แห่งของกลุ่มผู้สนับสนุนมอร์ซี่ในกรุงไคโรตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ค่ะโดยทางการได้ส่งตำรวจพร้อมด้วยการสนับสนุนของรถปราบดินและยานยนต์หุ้มเกราะเข้ารื้อทำลายเต็นท์ของผู้ประท้วงที่มัสยิดราบาอัลอาดาวิยาและจตุรัสนาดาหลังผู้ชุมนุมปักหลักที่นี่มานาน6 สัปดาห์ โดยก่อนหน้านั้นครอบครัวของผู้ประท้วงที่มีทั้งเด็กและสตรีได้รับการพาตัวออกไปจากสถานที่ชุมนุมโดยมีตำรวจคุ้มกันออกไป หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามเข้ายึดคืนพื้นที่การชุมนุมในย่านนัสเซอร์ซิตี้ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้ชุมนุมมากกว่า2แห่งแรกและเชื่อว่าแกนนำของกลุ่มมุสลิมภราดรภาพซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของการประท้วงจะปักหลักอยู่ที่นี่นะคะแต่ก็ต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักนอกจากนั้นก็ยังมีการปะทะในเมืองอื่นๆทั่วประเทศด้วยและการปะทะยังคงดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บยังคงไม่ชัดเจนค่ะทางการบอกว่าจากการปะทะทั่วประเทศมีผู้เสียชีวิตแล้ว149 รายบาดเจ็บมากกว่า840 คนแต่กลุ่มมุสลิมภราดรภาพอ้างว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง 2,200 คนและผู้บาดเจ็บกว่า 10,000 คนส่วนผู้สื่อข่าว AFP รายงานว่ามีศพที่มัสยิด124 ศพเป็นอย่างน้อยหลายศพนั้นก็มีร่องรอยถูกยิงและทั้งหมดเป็นผู้ชายในกลุ่มผู้เสียชีวิตก็ยังรวมถึงลูกสาวแกนนำในการชุมนุมและผู้สื่อข่าวจากชาติตะวันตกรายหนึ่งด้วยนะคะ หลังเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมค่ะกลุ่มมุสลิมพราดอนภาพได้ปลุกระดมให้คนออกมาชุมนุมประท้วงแสดงความไม่พอใจต่อการใช้กำลังสลายการชุมนุมโดยบอกว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การสลายการชุมนุมแต่เป็นการกำจัดทุกคนที่ต่อต้านการรัฐประหารและยืนยันว่าจะยืนหยัดต่อสู้ท้าทายทรราช ขณะที่รัฐบาลอียิปต์ค่ะสั่งให้รถไฟทุกเที่ยวที่เข้าออกกรุงไคโรหยุดเดินรถทั้งหมดเพื่อขัดขวางไม่ให้ผู้ประท้วงออกมารวมตัวกันได้อีก หลังทราบเรื่องนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติได้ออกมาประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นและเรียกร้องให้อียิปต์หาทางปรองดองโดยสันติซึ่งก็เป็นท่าทีคล้ายๆตัวแทนของอีกหลายชาติในหลายภูมิภาคทั่วโลกค่ะ ผู้ประท้วงได้ปักหลักชุมนุมมานาน 6 สัปดาห์แล้วนะคะนับตั้งแต่ที่นายมอร์ซี่ถูกกองทัพเข้ายึดอำนาจเมื่อ 3 กรกฎาคมเพื่อเรียกร้องให้คืนตำแหน่งให้กับมอร์ซี่และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงนับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ราว 250 คนแล้วยังไม่รวมเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดการปะทะกันนี้ด้วยนะคะ กลับมาที่สถานการณ์ในเมืองไทยค่ะในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นมีคลิปวิดีโอหนึ่งเผยแพร่ส่งต่อกันอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่พูดถึงเหล็กเส้นปลอมค่ะบอกว่าระบาดหนักอยู่ในแถบนวนครแล้วก็ส่งความกังวลให้กับผู้รับเหมารายเล็กว่าอาจจะถูกเหล็กเส้นปลอมนี้เข้าไปอยู่ในระบบงานแล้วก็จะมีอันตรายต่อผู้จ้างงานได้คุณวรพันธ์สุขแก้วพาไปดูขั้นตอนการตรวจสอบเหล็กเส้นที่จะต้องผ่านมาตรฐานของมอก.ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะ test เหล็กที่มีปัญหานะครับ เข้าใจว่าเป็นเหล็กที่ถูกสอดไส้มานะครับ เดี๋ยวลองดูล็อตนี้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหล็กล็อตนี้
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่มีการอ้างว่าพบเหล็กเส้นปลอมที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านหรืออาคารสำนักงาน
เดี๋ยวลอง
โดยอ้างว่าระบาดหนักในพื้นที่นวนคร สร้างความหวาดวิตกให้กับประชาชนทั่วไป จึงมีคำถามตามมาว่าเส้นเหล็กแบบนี้มีมาตรฐานในการตรวจวัดอย่างไร ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมโยธาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูการทดสอบแรงดึงของเหล็ก โดยใช้เครื่องที่ชื่อว่า Universal Testing Machine ฮะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกับผมเลยครับ รองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกร อาจารย์ประจำภาควิชาโยธากล่าวว่าเหล็กเส้นก่อสร้างบ้านจะแบ่งเป็น2แบบ คือเหล็กเส้นกลมและเหล็กข้ออ้อย ซึ่งทั้งสองมีส่วนผสมทางเคมีที่มีคาร์บอนไดออกไซด์และแมกกานีสเป็นส่วนผสมหลัก และต้องผ่านการตรวจมาตรฐานมอก.ของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม และที่พบบ่อยมีการปลอมแปลงหรือเหล็กมีความเปราะง่าย เป็นเพราะส่วนผสมคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไป ซึ่งถ้านำเหล็กประเภทนี้มาทำการก่อสร้าง จะมีผลระยะยาวทำให้บ้านเกิดพังลงมาได้
ในกรณีที่เป็นเหล็กเปราะเนี่ยนะครับกำลังสูงและเปราะเนี่ยจะมีผลสาเหตุเพราะว่าเวลาที่มันจะพังมันจะไม่เตือนเรา คือมันจะพังไปเลยสาเหตุเพราะว่าเหล็กมันจะขาดนะครับแล้วคอนกรีตก็พังลงมา แต่เหล็กที่ดีนั้นเนี่ยมันจะต้องให้เหล็กเนี่ยทำงานไปก่อนคือเหล็กมันจะยืดไปยืดไปจนกระทั่งมันพังซึ่งอันนั้นเนี่ยจะมีเวลาในการตรวจ
การทดสอบเหล็กคุณภาพคือการทดสอบกำลังของเหล็กและแรงดึงความยืดหยุ่นของเหล็กซึ่งหากมีกำลังดึงที่จุดครากสูงเท่าไหร่กำลังยืดหรือหักของเหล็กจะน้อยลงแต่เหล็กเส้นกลมจะหักง่ายกว่าเหล็กข้ออ้อยซึ่งการทดสอบเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับเหมาและเจ้าของบ้านเอง
วิธีการดัดเหล็กเนี่ยนะครับก็จะต้องดัดไปตาม diameter ของเหล็กนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดัดเหล็กทั่วๆไปเลยคือเราจะทำเป็นของงอนะครับเพราะฉะนั้นไอ้รัศมีการดัดนี่สำคัญมากถ้าเกิดว่ารัศมีการดัดมันเล็กไปเนี่ยโอกาสที่เหล็กหักเนี่ยก็สูง นะครับเมื่อกี้จะเห็นว่า ช่างเทคนิคเนี่ยเขาพยายามที่จะดัดให้มันมีโค้งนะครับทั่วไปก็ประมาณสัก4 เท่า 5 เท่าของ diameter
ถ้าเกิดใช้เหมือนในคลิปที่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่มีตัวรองรับอย่างเงี้ย
ผมว่าโอกาสหักก็สูงเพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันเล็กมากเนี่ยโอกาสหักสูง
มีโอกาสหักไหม
ที่จริงแล้วฝรั่งเรียกว่า universal testing machine หมายทดสอบได้ทุกรายการ ปกติแล้วก็จะเกิดแรงดึงแรงอัดแรงเฉือนแรงดัดนะครับไอ้เครื่องนี้จะทดสอบได้หมดเลย นะครับหลักๆอันนี้ก็จะทดสอบแรงดึงนะครับก็คือจะใส่เหล็กเส้นเข้าไประหว่างไอ้แท่นสองแท่นเนี่ยแล้วก็ดึงก็จะเห็นกราฟนะครับกราฟนี้ก็จะเห็นว่ามันมีแรงดึงซึ่งแรงดึงช่วงแรกของเหล็กเนี่ยที่ดีก็คือว่า ควรจะเป็นเส้นตรง ความเป็นเส้นตรงนี่ก็หมายว่าแรงกับการเสียรูปนี่เป็นแบบสัดส่วนตรงกันนะครับ พอถึงจุดนี้เนี่ยเหล็กเริ่มที่จะคลากแล้วคลากเหมือนท้องคากอ่ะนะครับคือเสียรูปถาวรนะครับหลังจากจุดนี้ก็เหล็กก็จะรับน้ำหนักมันไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่มันขาด
เหล็กเส้นเปาะง่ายทั้งหมดส่วนใหญ่จะพบตามต่างจังหวัดที่มีประชาชนทั่วไปมักนำไปสร้างบ้านเพราะเห็นว่าราคาถูกกว่าโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาซึ่งทั้งหมดอาจมองได้ว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของผู้รับเหมาที่ต้องการลดต้นทุนและเจ้าหน้าที่รัฐควรจะตรวจสอบให้มากขึ้นเพราะหากจะมีการใช้เหล็กประเภทนี้ต่อไปอาจเกิดความสูญเสียก็เป็นได้ครับพงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ
ขอบคุณคุณวรพันธ์นะคะ และช่วงนี้ไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญในรอบวันนี้กับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ค่ะ
9:30 น.ชาวแม่ตาวเฮศาลปกครองมีคำสั่งให้พื้นที่ลุ่มน้ำแม่ตาวเป็นเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมภายใน 90 วันนับตั้งแต่คดีถึงที่สุดด้านศรีสุวรรณจันยาวรอย่ายื่นอุทธรณ์ชี้เป็นผลดีกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากแคดเมียมพร้อมเรียกค่าเสียหาย 3,000 ล้านบาท 9:30 น.การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2557 วงเงิน 2.5 ล้านล้านบาทเริ่มต้นขึ้นโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองในฐานะประธานกรรมาธิการบอกปรับลดงบประมาณ 31,000 ล้านบาทขณะที่พรรคฝ่ายค้านเสนอคำแปรยติ 136 คนจี้รัฐตอบคำถามใช้งบประมาณฟุ่มเฟือยซื้อนาฬิกาเรือนละ 75,000 บาทและจ้างบริษัทเอกชนจัดเก็บขยะในรัฐสภาปีละ 2,300,000 บาทจากเดิมที่เคยจ้างกทมในราคา 10,000 บาทต่อปีขณะที่วิปรัฐบาลเชื่อสภาจะพิจารณาได้ราบรื่นแล้วเสร็จตามกรอบเวลา 11 นาฬิกาคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีน้ำมันดิบรั่วเปิดเผยผลสอบประเมินปริมาณน้ำมันที่รั่วจากท่อมีประมาณ 54,341 ลิตรส่วนสาเหตุของท่อน้ำมันแตกยังไม่สามารถสรุปได้ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขตรวจสารปนเปื้อนสัตว์ทะเลที่เกาะเสม็ดยืนยันเล่นน้ำได้แม้ปรอทเกินค่ามาตรฐานเพราะร่างกายมนุษย์จะขับออกเองหมดภายใน 2-3 วัน 11:10 น.ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคเปิดเผยสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคอีสานตอนล่างได้แก่นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์พบผู้ป่วยแล้วกว่า 7,900 รายเสียชีวิต 7 รายเจ้าหน้าที่ระดมลงพื้นที่ให้ความรู้ 13 นาฬิกาชาวบ้านตำบลโคกสะอาดจังหวัดชัยภูมินอนผวาเพราะกลัวถังน้ำประปาสูงกว่า 20 เมตรจะล้มทับบ้านพังเสียหายหลังใช้งานมานานกว่า 10 ปีจนมีสภาพทรุดโทรมฐานล่างเป็นสนิมขยายวงกว้างออกเรื่อยๆวอนหน่วยงานเข้าดูแล 13:30 น.นายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายความของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรประกาศถอนตัวจากคดีของนายเอกยุทธ์อ้างถูกขู่ฆ่ารายวันย้ำตัวเองก็กลัวตายชี้คดีนี้เป็นการลงมือของคนมีสีโดยให้ทีมคนมีสีลงมือค่าจ้าง 3 ล้านบาท ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงยืนยันสำนวนคดีของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรใกล้เสร็จแล้วและพร้อมรับข้อมูลจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ชี้ว่านายเอกยุทธ์ไม่ได้เสียชีวิตจากผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม 14 นาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วชี้กรณีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอท.จะเข้าตรวจสอบโปรแกรมไลน์ต้องทำภายใต้กรอบกฎหมายและต้องดูว่ากฎหมายให้อำนาจหรือไม่ แต่ผู้บังคับการปอท.พลตำรวจตรีพิสิทธิ์เป่าอินยืนยันจะตรวจสอบโปรแกรมต่างๆบนโลกออนไลน์ต่อไปแม้มีเสียงค้านขณะที่ผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน LINE แถลงบริษัทมีนโยบายรักษาข้อมูลและความเป็นส่วนตัวของลูกค้ารองโฆษกรัฐบาลร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์ยืนยันรัฐบาลไม่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนกรณีการควบคุมตรวจสอบการใช้โปรแกรม LINE 14:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเข้าเยี่ยมเด็กหญิงอายุ 12 ปีที่ศูนย์ช่วยเหลือเด็กและสตรีพร้อมตรวจร่างกายและฟื้นฟูสภาพจิตใจหลังถูกแม่บังเกิดเกล้านำมาเร่ขายบริการทางเพศจนถูกตำรวจจับกำชับสอดส่องแหล่งมั่วสุมจุดเสี่ยงต่อการล่วงละเมิดทางเพศเด็กและเยาวชนตามร้านเกมโรงแรมและสถานบริการต่างๆ 14:30 น.ราษฎรอาวุโสนายแพทย์ประเวศ วสีปฏิเสธไม่ขอเข้าร่วมเวทีปฏิรูปตามคำเชิญของรัฐบาลแต่ขอช่วยอยู่เบื้องหลังพร้อมหนุนเป็นวาระแห่งชาติแนะให้แยกการปฏิรูปการเมืองกับการปรองดองออกจากกัน
หมดที่ผมเสนอเนี่ยเพื่อเป็นวาระแห่งชาติ ใครชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลก็ร่วมได้ เพราะมันเป็นกระบวนการทางสังคมจะร่วมตรงนั้นร่วมตรงนี้นะครับ ทีนี้สำหรับผมเองเนี่ย <coughs> ผมจะสนับสนุนอยู่ข้างนอกไม่เข้าไปอยู่ข้างใน เพราะอย่างนี้ฮะอธิบายให้ฟังก็เหตุผลสองสามอย่าง หนึ่งผมชราภาพมากแล้ว อายุ 82 ภรรยา ห้ามไว้ ก็พอมีความคิดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ มีความคิดว่าเราควรจะปฏิรูปการเมือง เราควรจะมาร่วมกัน การมีการพูดคุยกันเนี่ย อันนี้เราจะเข้าใจผิดเสมอ ว่าเวลามีการมาพูดคุยกันเนี่ยต้องมาตกลงกันไม่จำเป็นต้องตกลงแต่เพียงแต่มีการพูดคุยกันเนี่ยเรื่องมันดีขึ้นแล้ว ถ้าบอกว่ามาพูดคุยแล้วต้องตกลงกันเนี่ยคนจะกลัว แล้วจะเกรงนะฮะที่มันมีการแยกข้างแยกขั้ว มากเกิน ในสังคมไทยเนี่ย ผมหวังว่าในอนาคตคนไทยจะ กลับเข้ามาหากัน และช่วยกันทำงานสร้างประเทศไทยของเรา ผมเชื่อว่าอนาคตเราดีมากมีสิ่งดีๆมากมาย แล้วถ้าผมอยู่ตรงที่มันอิสระเนี่ยผมอาจจะมีส่วนช่วยได้ ว่าให้คน เข้ามาหากันที่จะทำงานเพื่อประเทศไทย นั้นถึงผมจะอยู่ข้างนอก ตรงที่เรียกว่าสภาปฏิรูปการเมืองเนี่ย ผมก็ช่วยได้ ช่วยสนับสนุนช่วยอะไรหรือถ้าสมมติเวลาผมพูดสนับสนุน ไอ้อยู่ข้างในพูดเนี่ยไม่มีน้ำหนัก คนก็จะบอกว่าก็มึงพวกเดียวกับมึงก็พูดเชียร์แต่ถ้ามันอยู่ตรงเป็นกลางแล้วพูดสนับสนุนเนี่ยน้ำหนักมันมากกว่า
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยเกษตรวราเทพรัตนากรบอกจะเลื่อนการเปิดตัวสภาปฏิรูปการเมืองเป็นสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์นี้ติดการประชุมร่างพรบงบประมาณปี 57 15 นาฬิกาโจรบุกเดี่ยวควงปืนจี้ชิงเงินในธนาคารกรุงเทพกลางวันแสกๆในห้างดังจังหวัดชัยภูมิใช้เวลา 2 นาทีหอบเงินสดกว่า 130,000 บาทหลบหนีลอยนวลตำรวจตรวจกล้องวงจรปิดพบคนร้ายสวมเสื้อคลุมและกางเกงขายาวสีดำพร้อมปกปิดใบหน้าระหว่างเข้าก่อเหตุอย่างมิดชิดด้วยหมวกนิรภัยสีดำแถบขาวคาดวางแผนมาเป็นอย่างดี 15:10 น.กลุ่มราษฎรรักป่าตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่ออกแถลงการขอโทษโดยระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิดหลังเข้ารุมล้อมรถที่ใช้เก็บบันทึกภาพสำหรับบริการ Google Street View และขอโทษต่อคนไทยทั้งชาติที่ทำให้เสียชื่อเสียงพร้อมยินดีต้อนรับหากรถ Google Street View จะกลับมาเยือนชุมชนอีกครั้ง 15:30 น.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน 27 จังหวัดในภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ช่วงวันที่ 14-16 สิงหาคม อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม 15:40 น.สมีคำเบี้ยวนัดมอบตัว DSI อีกรอบ สำนักงานพระพุทธศาสนาเปิดเผยครบกำหนดให้อุทธรณ์แล้ว หากพบแต่งกายเลียนแบบพระแจ้งจับได้ทันที 16 นาฬิกาสายันสัญญาอาการทรุด ญาตินำส่งโรงพยาบาลธนบุรีรอบ2พบมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น ภรรยาบอกต้องคอยดูอาการวันต่อวัน แต่ยืนยัน 16 สิงหาคมนี้พี่เป้าขึ้นคอนเสิร์ตแน่ 17 นาฬิกา รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์สรุปผลสำรวจชัชชาติโพลหลังเปิดให้ร้องเรียนและโหวตสายรถเมล์ที่สมควรปรับปรุงมากที่สุดในกรุงเทพปรากฏว่ารถเมล์สาย 8 ติดอันดับ 1 ยอดแย่ ขณะที่สาย 44 สาย 1 16 92 และ 75 ติดโผด้วย เผย 10 อันดับปัญหาร้องเรียนมากที่สุด คือขับรถเร็วและไม่รับผู้โดยสาร 18 นาฬิกาพิษของพายุไต้ฝุ่นอูตอที่พัดเฉียดฮ่องกงในวันนี้ทำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งมีความยาวถึง 190 เมตร อับปางที่นอกชายฝั่งฮ่องกงหลังเจอกับคลื่นที่สูงถึง 15 เมตร และจากลมแรงจัดกับฝนตกหนักที่ทำให้แทบทั้งเกาะต้องหยุดกิจกรรมความเคลื่อนไหวแต่ลูกเรือทั้ง 21 คนได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย และเมื่อเวลาบ่าย 3:50 นาทีพายุที่ฆ่าชีวิตชาวฟิลิปปินส์ไป 6 ราย ก็ได้ขึ้นฝั่งที่จีนบริเวณเมืองหยางเจียงทางใต้ของประเทศ ด้วยความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนหน้านั้นทางการได้สั่งอพยพประชาชนหนีพายุมากกว่า 158,000 คน 19 นาฬิกากองทัพเรืออินเดียเปิดเผยว่าลูกเรือทั้ง 18 นายที่อยู่ในเรือดำน้ำสินธุรักษาช่วงที่เกิดการระเบิด ตามมาด้วยไฟไหม้และเรือจมที่ท่าเรือมุมไบเมื่อคืนอาจจะเสียชีวิตทั้งหมด หลังนักประดาน้ำสามารถเข้าไปภายในตัวเรือ เพื่อพยายามทำให้เรือลอยลำขึ้นเหนือน้ำอีกครั้ง และยังไม่พบว่ามีสัญญาณมีผู้รอดชีวิตอยู่ภายในเรือ กองทัพเรือบอกว่าขณะที่ทุกคนต่างก็หวังถึงสิ่งที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องเตรียมตัวรับกับเรื่องที่แย่ที่สุดด้วย ลูกเรือบางนายอาจจะไปหลบในจุดที่มีอากาศ แต่สิ่งบ่งชี้ต่างๆ ตอนนี้เป็นลบ 20 นาฬิกา สภามวยโลกเปิดเผยว่าวิตาลีคริชโกแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคนปัจจุบันของสถาบันและยังเป็นแกนนำฝ่ายค้านคนสำคัญของยูเครน มีแผนจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งปี 2558 คริชโกซึ่งชนะเลือกตั้งได้เป็นสสเมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วในสังกัดพรรคอูดาน ได้หาเสียงโดยชูประเด็นต่อต้านท่าทีแบบเผด็จการของประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานูโกวิช และการที่เขาชูนโยบายการเมืองแนวปฏิรูป บวกกับการเป็นคนดังระดับโลกทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่ชาวยูเครนจำนวนมากชื่นชอบ
เที่ยงคืนตรงวันนี้ค่ะ Nation Channel จะกลับมาสรุปสถานการณ์ความรุนแรงในอียิปต์รวมถึงติดตามบรรยากาศหลังการประกาศภาวะฉุกเฉินใน 14 จังหวัดจาก 27 จังหวัดของอียิปต์จากนักศึกษาไทยที่อยู่ที่กรุงไคโรด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรายการลุยข่าวร้อนในช่วงนี้สวัสดีค่ะ